อรุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นนอนมาดูคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้ผมดีเช่นเคยนะครับผมก็ไม่ได้มาเล่น Roblox นะครับคลิปนี้หลังจากที่เราหายกันไปนาน ก็กลับมาเล่นเกมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมเพิ่งเปิดเทอมนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านู้นก็มีธุระเล็กหน่อยเลยไม่ได้อัดคลิปลงเลยนะครับผู้ชมอ่าซึ่ง ผมก็เลยจะพาผู้ชมมาเล่นเกมนะครับ ที่ไม่ได้ใช่เกม Roblox แต่ผมจะพาผู้ชมมาเล่นเกม ไอ โอ นะครับผมก็คืออธิบายง่ายมันเป็นเกมแบบแนวเกมเว็บอะครับคุณผู้ชมซึ่งแต่ก่อนมันดังมากปัจจุบันก็ดังแหละผมว่าดังอยู่ผมว่าดังอยู่ ซึ่งเว็บที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นนะครับก็คือเว็บนคร Crazy Game นะผมอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะเขาไม่ได้สปอนนะผมแค่จะพาคุณผู้ชมมาเล่นเฉยๆอ่ะซึ่งเกมนี้ไอเว็บนี้ครับจะรวมเกม ไอ โอ แบบต่างๆไว้มากมายจะมีเกมกอล์ฟเช่นแบบอ่าเกมกอล์ฟเกมอื่นเช่นไอเนี่ย <laughs> เวอร์ไมคาร์เวอร์ชัน ไอ โอ อย่างเงี้ยคุณผู้ชมหรือแบบว่า พวก อ่าอะไรอ่ะอันนี้พวก Sand Strike เหมือน Counter Strike หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเออแต่ก็จะมีเกม original ของมันอยู่ครับคุณผู้ชม ซึ่งผมก็จะพาคุณผู้ชมมา ดูแล้วก็มาเล่นเกมของเว็บนี้กันนะครับ สักเกมสองเกมไม่ก็อาจจะเกมเดียวดูก่อน เพราะว่าเว็บนี้เกมค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมนี่ อย่างข้างคุณผู้ชมมีหน้าหลักอ่ะเดี๋ยวกดไปหน้าหลักก็ได้ นี่คุณผู้ชมหน้าหลักก็จะมีเกมมานี้ ผมว่าเยอะนะผมว่าเยอะเยอะกว่าที่คิดอีกซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมมันเป็นเว็บดีมันเป็นเว็บเถื่อนหรือว่าเว็บอะไรนะแต่ก็ ก็มาแนะนำรีวิวผู้ชมดูก่อนนะรีวิวเพราะว่ามันมีเกมเยอะสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะเล่นอะไรอย่างผมนะครับอ่า ก็จะมีแบบหน้าเกมล่าสุด เอ้ยหน้าล่าสุดที่คุณเล่นเหรออ่าน่าจะงั้นเกมใหม่เกมยอดนิยมเกมเพิ่งอัปเดตนะครับ original แล้วก็แบบพวก มีโหมดต่างๆนี่คุณผู้ชมนี่เล่นได้เต็มเลยสองคนอะไรอย่างงี้อ่า กี่คนไม่รู้เกมมากมีมากมาย นี่อ่ะประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีเดี๋ยวเรามาเล่นนี่กันดีกว่าคุณผู้ชมนี่เกมนี้ผมเล่นบ่อยผมชอบมาก มันชื่อเกมว่า EvoWars ไอ โอ นะครับผู้ชมเป็นเกม แนวพัฒนา อ่าจะเรียกเป็นก็คือ ไอ โอ อะไรเป็นเกมแนว ไอ โอ โดยที่เรานั้นจะต้องไปฟันคนอื่น <laughs> ตีคนอื่นคุณผู้ชมเพื่อจะได้แต้มได้อะไรอย่างนี้ครับอ่า ได้แต้มได้ ได้แต้มแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็พัฒนาร่างเดี๋ยวผมเต็มจอก่อนนะปึ๊บอ้าวแป๊บหนึ่ง เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อย
Two thousand years later.
โอเคคุณผู้ชมพอดีผมไปปรับหน้าจอมา <laughs> พอดีมันไม่อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าของเกมนี้นะครับซึ่งก็เป็นจากเว็บอ่า Crazy Game นะครับก็จะมีให้เลือก Battle Profile อย่างเงี้ยผมอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงพูดถึงแล้วจะตั้งชื่อคลิปอืมตั้งชื่อเป็น อันนี้แล้วกันโอเคซึ่งวิธีการเล่นง่ายแล้วก็ทำการใส่ชื่อตัวละครนะครับใส่อะไรก็ได้หรือจะเอาแบบ original ก็ได้แล้วก็กด Play เลือก Free for ก็ได้หรือทีมได้ผู้ชม วิธีการเล่นก็ข้ามนะครับคือ เรามาอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมมันจะใช้เมาส์เล่นนะเมาส์อย่างเดียวแล้วก็เดินเก็บพวกนี้ ปึ๊บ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  evo ปึ๊บข้ามขั้นแล้วก็ ตีกล่องไม้ตีอย่างนี้แล้วก็เป็นที่หนึ่งแน่คุณผู้ชมเหมือนเกม ไอ โอ ที่มีทั่วไปในโลกของเรานะคุณผู้ชมซึ่งส่วนใหญ่เกมนี้ก็จะจับเวลานะครับก็ ตายเออสวยได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ถ้าเราเล่นบนคอมนะครับกดคลิกขวาในการอ่าวิ่ง boost วิ่งเร็วขึ้นส่วนคลิกซ้ายก็ตีคนอื่นนะครับคุณผู้ชมนะ นี่แน่แล้วก็เหมือนเกมนี้จะมี delay การตีครับก็คือไม่สามารถตีแบบอย่างนี้ได้คุณผู้ชมโอ้ ได้แล้วครับเพราะว่าเนื่องจากเดี๋ยวมัน โกงเกินเกือบได้เกือบแล้วเมื่อกี้ผมเกือบละ เอ้ยอย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผมพี่ โอเคผมไปแล้วผมวันนี้ challenge ของวันนี้คืออะไรอืมภายในเก้านาทีนี้ผมจะเป็นที่หนึ่งอะเอางี้กัน ภายในเก้านาทีนี้ผมจะ ที่หนึ่งเลยไอ้ก่อนหน้านั้นก็อืม อ่าเอาเป็นว่าภายในเก้านาทีนี้ผมจะได้ทำสถิติให้ได้มากที่สุดที่เป็นได้ให้ให้อันดับตัวเองสูงที่สุดที่เป็นไปได้นะครับผู้ชม อ่าฮะ ที่หนึ่งอยู่ข้างบนผมไม่อยู่โอ้ที่หนึ่งไม่โดนแล้วที่หนึ่งไม่โดนแล้วที่หนึ่งอยู่นู่นเปลี่ยนที่หนึ่งแล้วโอเค ผมตอนนี้ผม อีโวร่างที่สิบสองคุณผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มแกร่งแล้ว เริ่มแบบหาเรื่องคนอื่นได้นิดหน่อยแล้วผมว่า เราต้องไปหาเรื่องใครสักคนแล้วผมว่า เฮ้ยเอาไหมเพื่อนเอาไม่สู ฮึบ อ่าร่างสิบสามแล้วเฮ้ยโอ้ไม่ทัน ตัวใหญ่มันตีเร็วกว่าตีใหญ่ตัวใหญ่มันตีไกลกว่าคุณผู้ชมผมเลยตีไม่ทันก็คือ ข้อดีของตัวใหญ่นะครับคือมันตัวใหญ่ใช่ <laughs> อย่างแรกคือตัวใหญ่แล้วก็ตีไกลมากๆแต่ข้อเสียของมันก็คือเอ่อ cooldown ในการตีมันจะแบบนานค่อนข้างนานนะครับว่าต้องใช้เวลา recharge รีอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมอ่าก็มีข้อดีแตกต่างกันข้อดีข้อเสียต่างกันออกไป ส่วนตัวเล็กก็นั่นแหละครับตีเร็วแต่ตัวเล็กแล้วก็ ตีได้โคตรสั้นเลย นี่ดาบโคตรยาว ที่หนึ่งเขาแต้มสองหมื่นหกผมสี่พัน สภาพผมอีกยาวเลยโอเคตอนนี้ละเอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรวะน่ะ เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้ยตายเลย มันเมนูซ่า โอ้โห แล้วมันแบบต้องกดอย่างนี้เรื่อยๆคุณผู้ชมมันแบบไม่ให้เกิดมันไม่ได้เกิด auto ได้มันให้กดอย่างนี้เรื่อยๆไหนผมเอาซูมมาดิโอ้ย ได้นะได้คอนทอ เออได้คุณผู้ชม นี่ <coughs> เจ้าดีคุณผู้ชมอืมดักทางเลย โอ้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 ไม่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 นายเก่งเกินไปเพื่อนฉันขอโทษ นายเก่งเกินไป อันนี้เราก็อยู่อันดับที่สามสิบสองของเซิร์ฟนะครับเอ้ยไปเลยอย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผมผมอยู่มุม map แล้วเนี่ยผมอยู่มุม map แล้วอย่ายุ่งกับผม แต่ถ้านายตัวเล็กกว่าฉันก็เยอะอย่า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 แตกเลย แตกเลยฉันตายเลย อืม แล้วสัมอืมเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็จอยดิสทำอะไรได้นะคุณผู้ชมถือว่าดีนะแต่ว่าโดยส่วนรวมก็ เล่นกับเพื่อนได้นะครับไม่รู้จะเล่นอะไรคุณผู้ชม เล่นโว้ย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 เกือบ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  อืม warrior สองนายก็ระดับเดียวกันนี่ เดี๋ยวได้ได้ได้เดี๋ยวก่อน ฮึบโอ้ไม่ทัน ผมฟาดไม่ทันมันระยะผมมันใกล้ไม้ฝั่ง ระยะผมมันใกล้ดาวฝั่งนู้นมากกว่าอ่าเศร้าจัด กันทอเลย เออเอออย่าอย่า อย่าครับพี่ออกอย่าทำอย่างนี้ครับพี่ออกผมผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งพี่ออกไปเถอะ <laughs> อย่ายุ่งกับผมพี่ออก โอ้โห แปดหมื่นพระสงฆ์ ใครจะเล่นได้ใครจะสู้อีกได้พี่ ใครจะสู้ได้แปดหมื่น เล่นให้เล่นให้ตายยังไงสิบนาทีก็ไม่ทันหรอกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะต้องตีคนอื่นไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมต้องตีคนอื่นไปเรื่อยจากการทุกคนที่ขวางหน้าอ่ะนะนั่นแหละแบบไม่กลัวใคร ฮึบ แลกดิ เราต้องใช้ระยะ เราต้องใช้ข้อได้เปรียบของเราก็คือระยะใกล้เอ้ยระ <laughs> ยะใกล้เราต้องใช้ข้อได้เปรียบของเราก็คือระยะไกลครับผมในการสู้กับคนอื่นนะครับเพราะว่าเราตัวใหญ่ ก็พยายามเท่าที่เป็นไปได้ ของตัวเล็กก็คือใช้โอกาสในตอนที่เราตีเนี่ยครับผู้ชมมันจะดีเลยนานก็รีบเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ตี ปึ๊บเอ้ยได้เป็นเยอะแต่ตายก่อน ได้ตั้งเยอะแต่ตายก่อนเลยนี่วิวัฒนาการแบบรวดเร็ว วี evolution แบบรวดเร็วมากๆโอเคผมล่างยี่สิบ ชื่อผมเป็นคนป่า คนป่าอูเลากา โอ้โห ลำดับหนึ่งของเซิร์ฟอยู่ล่างโอ้โหออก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 มาออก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 มา ไม่ไม่ไม่เอ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย ใส่ไอตัวแสนหนึ่งเหรอผมแค่หมื่นแปดพี่อย่ายุ่งกับผมเลย แอบหนึ่งค่อยๆคุยกัน โอเคร่างยี่สิบเอ็ดแล้วคุณผู้ชม ผมสู้ใครได้บ้างไม่รู้เหมือนกัน อืมนี่ไงจังหวะดี อืมฟันไปแล้วใช่ไหมเออดีฟันไปแล้วอันนี้อะไรฟันอันนี้ได้ฟันเร็วขึ้นผมว่าใช่นี่ไง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ใช่ มันน่าจะหมายถึงไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ please I don't know ผมไม่รู้โอ้โอ้พี่เจนพี่พี่พี่เจนพี่ มีแค่สี่เลยเอ้ยได้เลยยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้ว โอ้โหไม่ทันมันใหญ่กว่ามันเจ๋งมันมันโหดกว่าของมาคุณผู้ชม อืม ผมว่าคงน่าจะได้เล่นตามมันดีคุณผู้ชมเล่นกับเพื่อนได้นะผมว่าให้เล่นกับเพื่อนนี่นะยิ่งหนุกเลยแบบว่าแข่งกัน อีโวกันว่าภายในสิบนาทีใครจะเอออย่าอย่าอย่า ใครจะ อีโวได้ ไกลที่สุดอืมตามนั้น เด็กน้อยทำไร นายน่ะตัวเด็กอยู่อย่าเพิ่งมาหาเรื่องกับฉันเลย อย่าเอาชีวิตมาทิ้งเลยโอ้พีพีพีเจนที่ อีโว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 เถอะอีโวเถอะอีโวเถอะ เก็บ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  อืม โอ้โห ผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งอันนั้นอะไรอ่ะคุณผู้ชม บี พี น่าจะเป็นเอ่อไอเทมเสริมที่ drop ตาม map นะครับผมว่า แล้วผมจะไปได้ยังไงในเมื่อมีมีตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยตรงนั้นอ่ะ ตัวเล็กผมก็เอา ผมเอาหมดตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เอาแล้วก็ได้ นายตามจริงฉันสู้อะไรอ๋อนี่ไงฟันมันจะเป็นกล่องคุณผู้ชม แล้วใครจะไปกล้าสู้พี่ล่ะฟ้า ผมไม่เอาก็ได้ โอ้โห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 ผมอยู่ ผมอยู่กลางวงล้อม หนีก่อนหนีก่อนเลยหนีก่อนเลยอย่า อย่าทำอย่างนี้ครับผม <laughs> อย่าทำอย่างนี้ครับพี่ผมกลัวแล้วพี่อย่า เออ สองนาที ผมได้ที่เท่าไหร่เนี่ยอันหนึ่งอันหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ ผมอยู่ที่ โอ้โอ้โอ้ไม่โหลดโอเคที่สามสิบหก ฮึบโอเคขึ้นมา ฮึบเอ้ยได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ฟันจังหวะที่เขาฟันมาแล้วคุณผู้ชมสามสองแล้วสองหมื่นเก้าภายสองนาที อืม ออฟ Darkness โอ้โหไม่น่าเลย ไอ้ยา สวยแล้วไง กูว่าสวยแล้วไง โอเคยี่สิบสี่ได้อยู่คุณผู้ชม อัศวินดำโคตรเท่ skin นี้ผมโคตรเท่โคตรชอบเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ มาไหมล่ะมาไหมล่ะ <laughs> คิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เนี่ย โอ้อันนั้นเจ๋งจริง นี่เนี่ย หนึ่งนาทีห้าสิบวิคุณผู้ชมผมว่าน่าจะเล่นได้อีกตาหนึ่ง คลิปน่าจะได้ไม่นานเกินคลิปน่าจะได้นานพอให้คุณผู้ชมได้รับอัถ้า รับอรรถรสโอเค โอเค ผมเพิ่งเกิดแล้วผมต้อง ย้อนร่างไปด้วยคือยิ่งพอคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมพอเราตายร่างเรามันจะลดไปหนึ่งร่างคุณผู้ชมซึ่งแบบว่าก็ค่อนข้างแย่เลยเออค่อนข้าง ค่อนข้างแย่เลยเพราะว่าร่างเราลดไปหนึ่งร่างมันทำให้เราต้องมาเก็บใหม่ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเตือนแล้ว อย่าเข้ามาโอ้โหโหโหใครไม่รู้หนีก่อนโอ้ คิดว่าเจ๋งเหรอ <laughs> เห็นแล้ว มีคนที่เก่งกว่าเราเสมอจำไว้ไอ้หนู อืมมีคนที่เก่งกว่าเสมอ อ่าฮะอ่า อ่าฮะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ทำอะไร ทำฟันแต่ฟันไม่โดนเรียบร้อยคุณผู้ชม อ่านะฮะ อ่าฮะ โอ้โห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 เอาไงเอาไงเอ้ยจะฟันเหรอใจเย็นนะ ค่อยค่อยคุยกันนะเพื่อนค่อยคุยกันนะค่อยคุยกัน โอเคโอเคโอเคบอกว่า เค โอ แต่เราโอเคอยู่เนาะ โอเคเข้าไปแล้วได้ดีอุ้ยโอเค หมื่นสอง อี เอ็กซ์ พี เด้งมาอย่างเยอะคุณผู้ชม นี่ผมเป็นร่างร่างใหญ่แล้วร่างโหด ร่างโหดไล่รังแกเด็กไล่รังแกเด็กที่เพิ่งเกิด ผมไล่รังแกเลยเอ้ยไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่ผมผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้วพี่ พี่จะทำผมทำไมอีกเจ็ดวิเอง หมดผมว่าหมดเวลาแน่ๆเลยไม่ น่าจะหมดเวลา หมด เวลาเรียบร้อยคุณผู้ชม นี่ได้กล่องมาหนึ่งกล่องแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ผมว่าเป็นเกมเล่นคลายเครียดเล่นสนุกสนุกเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันหนุกมากแล้วก็ยิ่งเล่นกับเพื่อนด้วยคือแบบว่าตีกันมันแบบว่าเฮ้ยมึงมาดิมาดิมาดิอืมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าหนุกดีนะคุณผู้ชม เล่นเป็น free for all เล่นเป็นทีไม่ได้มาสิบนาทีเริ่มใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวผมกลายเป็นเด็กโหที่หนึ่งสี่ร้อยแล้วเร็วมากแล้วก็จะมีร่างที่บอก อีโว ได้ให้คุณผู้ชมว่าเราอยู่ร่างไหน ใน scoreboard นะครับผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่โหดขนาดนั้นก็เราก็ยังสามารถฟาร์มรีบรีบฟาร์มกันก็ได้อยู่นะครับผู้ชม เล่นแบบเก้าอยู่ โอ้ยไล่พเนจร เออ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 เอ๊ะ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 ทำไรทำไรโอ้ ทำไร ไอ้ทำไรทำไรทำไรครับทำไร โอ้มีคนได้ร่างใหญ่แล้วเหรอเริ่มมีคนใหญ่แล้วคุณผู้ชมเริ่มมีคน เริ่มมีคนได้อำนาจแล้ว เริ่มมีคนมีอำนาจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซามูไร นายถือวิธีของนายถือวิธีของซามูไรหรือเปล่าแล้วทำไมต้องตามกูอยากไล่ฆ่าขนาดนั้นอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อยากได้ศพดิวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คุณผู้ชมลำดับยี่สิบแปดโอ้โหนี่ขนาดเพิ่งเล่นแค่หนึ่งนาทียังมีคนได้ไปแปดพันแล้วคุณผู้ชม ไล่ฆ่าคนอื่นมันมัน เกือบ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 แล้วไงดิว เฮ้ยทำไรพ่อหนุ่ม เฮ้ย bro โอ้ โอ้ โอ้ไม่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 เราจะไม่ทำอย่างนี้ เราจะไม่ทำอย่างนี้ เราจะไม่ทำอย่างนี้ เข้ามาดิฟันไปแล้วพี่พี่ฟันไปแล้วเข้ามาดิ ก็โอ้เออ โอ้ นั่นหนึ่งมึงผมเพิ่งอยู่นาทีครึ่งตายแล้ว อย่างน้อยผมก็โชคดีนะเพราะผมรู้สึกผมเกิดโอ้ ผมรู้สึกว่าผมได้เกิดเป็นเวลาช่วงหนึ่งเพื่อได้ฟาร์มแล้วผมก็เริ่มตัวใหญ่ละ นี่ฟาร์มนี่สามแล้ว จนนั้นผมต้องสิบสี่มันจะได้กลับมาสิบสามได้โอ้มาเบสบอลมาไหมล่ะ ค้อนทอว่ะอุ้ย ลบ อืมพอหมดเต็มเลยอืมไม่ทัน ไม่ทัน จะไปท้าสู้ตัวใหญ่แต่ก็โดนเขาฟันคือตายเลย เออ ชีวิตเนาะชีวิต ฟาร์มใหม่คุณผู้ชม ค้อนทอไม่ค่อยเจอคนเลย แบบคนที่แบบสูสีอะผมเลยคนที่ ร่างต่ำกว่าผมอะผมไม่ค่อยเจอเลยคุณผู้ชมสองกล้องดิจะได้เห็น อ่าเจอแล้วเจอแล้วได้เวลารังเกเด็ก รังแกไม่ใช่รังเกนะรังแก ฉันจะเก่งที่สุด no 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 ไม่เอาอย่างนี้เพื่อนไม่เอาไม่เอา และเกรงใจ ตอนนี้ไม่มีอำนาจตอนนี้ไม่มีอำนาจคุณผู้ชมเราเงียบๆไว้ก่อน เรายังไม่มีอำนาจก็เงียบๆไว้ก่อนคุณผู้ชมเราเราไม่รีบ ค่อยเป็นค่อยไปสินะ ที่นี้เป็นของเราชาวไทย มาไหมล่ะ ฟันให้โดน ขอฟัน เออ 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 ใจวาวุ่นเลยเมื่อกี้ ใจสั่นตุ๊บใส่ใจ ใจลงไปอยู่ตะตุ่มเลยคุณผู้ชมคิดว่าผมจะตายแล้วเมื่อกี้ อ้าว อ่า เรียบร้อย ฟันไปแล้วเหรอ โอ้ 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 right that นี่คุณผู้ชม ผมอยู่อันดับสามสิบเอ็ด เอาตัวเดียวกันเพื่อน เราตัวเดียวกัน เราตัวเดียวกัน แต่ถ้านายจะเอาก็เอาได้นะ อ่าฮะ จะเอาก็เอาได้นะ <laughs> จะเอาอย่า เอาจะเอาก็เอาได้นะ อย่าพลาดแล้วกัน อย่าพลาดแล้วกัน โอ้ อะไรข้างล่างนะ ไม่รู้แต่ผมเดาว่าตัวใหญ่มากๆ ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว โอ้ อันนั้นใหญ่กว่า อืม อย่า อย่าคิด อย่าคิด พี่รู้ทัน โอ้ <laughs> โอ้ แมน ปึ๊บ โอเค คุณผู้ชม ปึ๊บ ค่อยๆเป็น ค่อยไป ค่อยเป็น ค่อยไป ค่อยเป็น เออ นี่ ร่างที่สิบเก้า คุณผู้ชม อันดับที่สามสิบสอง พลัง เอ้ย แต้มสองหมื่นสาม คุณผู้ชม ตอนนี้ แต้มหมื่นสาม อู้ โอเค โอเค ก็ไปร่างสิบแปดก็ได้ อ่า เอามา เอาใหม่ โอเค สิบเจ็ด โอ้ย สิบเจ็ด ไม่เป็นไร ขึ้นมาสิบแปดละ เฮ้ย โอ้โห ข้างหลัง โอ้ อันนี้กลับไปสิบเจ็ดจริงคุณผู้ชม กลับไปแบบ ย้อนเลย หรือว่าสิบหก เอ๊ะ มันสิบเจ็ดหรือสิบหก สิบเจ็ด โอเค โอเค ยังมีโอกาส ยังมีโอกาสอยู่คุณผู้ชม เรายังมีโอกาสได้คุมอำนาจของโลกนี้อยู่ แต่เราต้องฟาร์มหนักๆเลย โอ้ มุมแมปเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย มุมแมป ตาย ยังมีคนที่เก่งกว่าเจ้าเสมอ และข้ามีคนที่เก่งกว่าข้าเสมอ ข้ารู้ โอ้ อย่า อย่า พี่ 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 ผมใจเย็นพี่ พี่ครับ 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 พี่ปล่อยไปเถอะ พี่ปล่อยผมไปเถอะครับ ผม ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ โอเค รอดได้ด้วยการเจรจา ฟาด อีกทีนึง เออ เออ ต้องหลอยแล้วล่ะคุณผู้ชม โอ้ ไอ้นั่นเก่ง ไอ้นั่น ไอ้นั่นดาบใหญ่กว่าผม ถ้าผม ผมลอยมันผมต้องไปใกล้ๆมากๆ ซึ่งบอกเลยว่าผมแทบทำไม่ได้ เพราะว่าตัวใหญ่ๆผมลอยเข้าไปใกล้ๆมันลำบาก เรายิ่งเดินช้าด้วย ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเดินช้า ยิ่งวิ่งช้า อ้าว สวัสดีน้อง ต้องเชย มาสั่งเบอร์ให้พี่เถอะ มาให้พี่ได้พลังเพิ่มเถอะ เออ เรียบร้อยตามคุณ โอ้ไซบอกอันนั้นไม่เอาอันนั้นอันนั้นน่าจะโอ้อันดับหนึ่งเลย hunter แสนหกพระเจ้า พี่พี่ก็เกินไปเอ้ยโอ้ เออ ก็ เยี่ยม เยี่ยมอีก ตายหมดเลยโอเคมา เริ่มกันใหม่คุณผู้ชม เริ่มกันใหม่เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด อืมไอ้นั่นตัวใหญ่ โอ้โห เหนือฟ้ายังมีฟ้าเพื่อน โอ้มุมแบบโอ้แย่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 เดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ย เอามาไหมล่ะเอาไหมล่ะเออตายคู่ไป เกือบแล้วเกือบแล้ว เก็บก็อย่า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  เอ้ย อย่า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  เอ้ยแหม่ม แล้วแบบคือมันไม่ฟันเลยเมื่อกี้คุณผู้ชมถ้ามันฟันผมน่าจะวิ่งเข้าไปฟันได้อยู่แต่มันไม่ฟัน ก็เสียดายอยู่เพราะตอนนั้นไม่มีกล่อง ไม่มีกล่องให้ล่อเลย เอ้ยหนม มาให้ฉันฟันหน่อยสิ มาให้ฉันฟันหน่อยขอบคุณ โอ้แต่อันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอา ฮึบอืมไปอีกตัวหนึ่ง คอนทอ คอนทอมาไหมจ๊ะ คอนทอเอาไหมจ๊ะเองเอาไหม เอาไหม <laughs> เริ่มไล่อาละวาดเลยผมเริ่มไล่ฆ่าแล้ว บทโหมด berserker โอ้ยอันนั้นไม่เอา อืมตายสองพันเก้า ผมยังไม่อัพเลยอัพอีกร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่งจะได้การันตีว่าเออ จะร่างมือตาตายเป็นร่างเมื่อกี้จะได้ยังอยู่เอ้ย อืม เอ้ย อะไร ตกใจเอ้ย อืมเก้าพันหก เอาแล้วเริ่มคุมเริ่ม <laughs> กำลังจะบอกว่าผมกำลังเริ่มคุมอำนาจ พูดไม่ทันสามวิตายเลยขอบคุณ ผมขอบคุณพวกคุณ จริง นึกสวนไม่ได้ กำลังสปอนอยู่สวนไม่ได้ ไอตัวข้างหลังกินฟรีเลย เมื่อกี้มันมีตัวข้างหลังตัวนึงมันจะมันกินฟรีเลยงำงำงำอร่อยเลยอร่อยเลยเออ โอ้ เฮลโน ฮึบอืมได้ dark เลย มา มานี่มานี่เอ้ย ข้างหลัง ข้างหลังฉันก็มี มานี่มานี่โอ้ยแลกกัน เฮ้ย เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ มานี่ โอ้ไม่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  โอ้ ได้ได้อยู่เออ double kill คุณผู้ชมตึงๆให้มันฟันไปสักรอบหนึ่งอ่ะเออโอ้โห ใจเย็นใจเย็นกันเนอะ อันนี้ได้ร่างที่แล้วเหมือนตอนที่ว่า <laughs> ตายที่แล้วคุณผู้ชมอันนี้ร่างที่เก่งที่สุดที่เราทำได้ตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยว รีบฟาร์มก่อน ผมอยากได้ร่างมากกว่านี้ เอ้ยได้นะเอ็งเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอ็งฟันมาเอ็งฟันมา แน่จริงเอ็งฟันมาโอ้แม่ง ระดับเดียวกันละ อืมร่างเดียวระดับเดียวกันแล้วผมก็ไม่กล้าฟันเท่าไหร่แล้วนะต้องให้มันฟันก่อน หรือไม่ก็ต้องล่อล่อด้วยวิธีนึงอ่ะผมไม่รู้เหมือนกัน จะหมดเวลาแล้วอีกสามสิบวิขออีกร่างหนึ่งขออีกร่างหนึ่งขออีกร่างหนึ่งเอาไว้ภูมิใจเอาไว้ให้ตัวเองภูมิใจ เล่นเล่นโอ้โห หนีก็ได้ ถ้าจะขนาดนี้หนี หนีก็ได้เออ ได้นะผมว่าได้ ได้เออนี่ไงผู้ชมได้ยี่สิบเจ็ดแล้ว เอาไว้เอาไว้อีกสิบยื้อยื้อยื้อขอยี่สิบเจ็ดนี่แหละอะ ให้คุณผู้ชมไปเล่นเอาเองให้คุณผู้ชมไปเล่นสานต่อแล้วกันอืม ได้ละผมว่าผมชนะละชนะตัวเอง เรียบร้อยผู้ชม เรียบร้อยครับผมได้ยี่สิบเจ็ดล่างยี่สิบเจ็ดก็ <laughs> คงจะ ถ้าเล่นอีกนี่คงใช้เวลานานเลยผู้ชมก็ เอาเป็นว่าคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกดดิ่งนะครับผมก็ผมจะเอาลิงก์เว็บนี้นะครับไว้ใต้ description นะครับใครอยากเล่นใครอยากอะไรก็สามารถไปเล่นได้ครับมีอีกหลายมินิเกมมีอะไรอย่างนี้ก็ไปลองเล่นก็ได้ผมหรือใครจะมาสานต่อผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็อยากได้แบบอันดับ top ห้าเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้เลยคุณผู้ชมก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you again next time and every day ครับผม